สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ อ้อมเองค่ะ จากรายการตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น Vs ภรรยาคนไทยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อมจะมาแจ้งผลงานนะคะ ผลงานให้ทางทุกคนได้ติดตามนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องผู้ชายญี่ปุ่นเนาะ จะเป็น E-book นะคะ E-book นะคะ ที่ ชื่อเรื่องจะเป็นชื่อเรื่อง ห้า เคล็ดลับพิชิตใจผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ หนังสือ E-book เล่มนี้นะคะ เป็น E-book ที่อ้อมจัดทำขึ้นมาเองนะคะ เรียบเรียงทุกๆตัวอักษรทุกๆความคิด แล้วก็ เรียกว่า แชร์ประสบการณ์โดยตรงจากอ้อมก็จะรวบรวมเก็บมาไว้ที่นี่นะคะ สำหรับใครนะคะอยากติดตามผลงานอ้อมชิ้นนี้นะคะ สามารถที่จะ เรียกว่าเดี๋ยวอ้อมจะแจ้งวิธีเข้าไปดูแล้วกันเนาะ ก็หน้า E-book ของอ้อมก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนก็คืออันดับแรกอ้อมจะมีแปะลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปนะคะ ทุกคนสามารถคลิกเข้าไปในลิงก์นี้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะไปที่หน้าของหนังสือ E-book ที่อ้อมได้วางจำหน่ายไว้นะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ ก็ทุกคนคุ้มค่าแน่นอนถ้าเกิดว่าได้เข้าไปอ่านนะคะ พอถึงหน้านี้ปุ๊บเนี่ยทุกคนสามารถที่จะไปคลิกนะคะ คลิกตรง ซื้อนะคะ มันก็จะไปเพิ่ม ที่ตะกร้าของเรา หมายถึงตะกร้าที่เราจะซื้อหนังสืออ่านนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็นอกเหนือจากหนังสือเล่มนี้ ถ้าใครสนใจหนังสือเล่มอื่นนะคะ ของคนอื่นก็สามารถที่จะไปเลือกดูก่อนก็ได้ ถ้าเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนของการเพิ่มลงไปในตะกร้าเสร็จก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปที่ชำระเงินนะคะ พอคลิกเข้าไปที่นี่แล้วมันก็จะไปอยู่ในหน้าที่ เรียกว่ายอดรวมชำระเงินนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้รอนะคะ รออีเมลจากทาง เอ็ม อี บี นะคะ เขาจะแจ้งยอดชำระนะคะ ที่ระบุยอดอาจจะมีเศษสตังค์มาด้วย ก็คือให้เราเนี่ย เรียกว่าโอนยอดให้ตรงกับที่อีเมลเขาแจ้งมานะคะ หลังจากที่เราโอนยอดเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือรอทาง เอ็ม อี บี นะคะ เขาเอาหนังสือที่เราซื้อเนี่ยเข้ามาอยู่ในชั้นวางหนังสือของเรานั่นเองนะคะ โดยที่ช่วงระหว่างที่รอการดำเนินการเนี่ยประมาณไม่เกิน สามสิบ นาทีนะคะ หลังจากนั้นทุกคนก็จะไม่รอช้าสามารถที่จะคลิกเข้าไปดาวน์โหลดนะคะ ตัว E-book หนังสือเล่มนี้ แล้วก็ใช้เวลาว่างนะคะ ช่วงนี้เนาะในการอยู่ที่บ้านนะคะ สามารถสุขใจไปกับเรียกว่าการหาวิธีเคล็ดเคล็ดลับที่จะพิชิตใจผู้ชายญี่ปุ่นได้นะคะ ว่างเมื่อไหร่ก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้ทันทีนะคะ ยังไงก็อ้อมขอฝากผลงานชิ้นนี้ให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะ ยังไงช่วยสนับสนุนนะคะ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจของทางอ้อมด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ